ส่วนที่จังหวัดสมุทรปราการเกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บเซิร์ฟเวอร์ในซอยแบริ่ง 17 เสียหายทั้งหลัง คาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร เหตุเพลิงไหม้ดังกล่าวเกิดขึ้นที่บริษัทซูมาดิโอเลขที่ 1199 หมู่ที่ 1 ถนนสุขุมวิท 107 หรือซอยแบริ่ง 17 แยก 8 ตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นโกดังขนาดใหญ่เนื้อที่กว่า 2 ไร่ เจ้าหน้าที่ต้องกระจายกำลังฉีดน้ำโดยรอบเพื่อสกัดเพลิง เนื่องจากจุดเกิดเหตุเป็นที่ตั้งอุปกรณ์ระบบปฏิบัติการโปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งมีพัดลมระบายความร้อนอยู่จำนวนมาก เจ้าหน้าที่ได้ใช้เวลากว่า 30 นาที ในการฉีดน้ำควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัด และต้องฉีดน้ำเลี้ยงไว้ตลอดเวลา จากการสอบถามผู้ดูแลพบว่าบริษัทดังกล่าวเปิดให้บริการระบบเซิร์ฟเวอร์ของระบบอินเทอร์เน็ต มีพนักงานเพียง 10 คน ส่วนใหญ่เป็นช่างเทคนิคที่คอยดูแลระบบคอมพิวเตอร์ต่างๆ แต่ขณะเกิดเหตุยังไม่มีใครมาทำงาน เบื้องต้นคาดว่าเหตุเพลิงไหม้น่าจะมาจากความร้อนสูง เพราะระบบใช้กระแสไฟฟ้ามาก ส่งผลให้เกิดกระแสไฟฟ้าลัดวงจร โดยก่อนหน้านี้มีการเปลี่ยนหม้อแปลงไฟฟ้ามาแล้ว เพราะจ่ายกระแสไฟไม่เพียงพอ ทั้งนี้ต้องรอผลตรวจจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานอีกครั้ง ส่วนมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นยังไม่สามารถประเมินได้